ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
สวัสดีครับพบกับพวกเราอิดยุทำไปเรื่อยขณะนี้ มีอันนี้เราจะมาแข่งขันกัน แข่งขันกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
เกาหลี
เกาหลีอ่ะเราจะมาแนะนำตัวคนแรกคู่กับแข่งคนแรก
สวัสดีค่ะฉันชื่อแพมค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อออมแอมค่ะ
ทีมครับ
คนไปสาย
อิด
ชื่ออีกครับ
กับผมพิธีกรหน้าหล่อคนเดิมชื่อยุครับโสดนะครับ ต่อไปเราก็จะตัดไปตอนเราจะตัดไปที่แข่งขันของเรา ต่อเอ้ย
ตบกูทำไมอ่ะ
ต่อไปเราจะมาเริ่มกินในยกแรกยกแรกใครกินหมดก่อนจะได้น้ำหนึ่งแก้วใคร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 แก้วตามนั้นนะครับเริ่มได้
มึงพูดยัง
กิน คุณอีกินเร็วมากนะครับยกที่หนึ่งคุณอีกินเร็วมาก
ไอ้ควายไอ้นาย
คุณหอมตามมาติดคุณหอมมาตามไปติดตอนนี้มาครับหัวโป่งโป่ง ตอนนี้นะครับสามติง คุณอีเริ่มหมดแล้วนะหมดแล้วนะคุณอีใกล้หมดแล้วนะคุณอีใกล้หมดแล้วคุณอ๋อมใกล้หมดแล้ว คุณใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้ว คุณฟิล์มนะครับดูคุณฟิล์มนะครับ หมดแล้วคุณฟิล์ม กินน้ำหลักใต้หมดแล้วคุณ งานกลัวยังบ่ขาดคำเลย เอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ดให้เบิร์ดอย่าให้เหลือเศษ
มาแล้ว
ให้เบิร์ดอย่าให้เหลือเศษอิดเร็วอิดเร็วอ๋อมเบิร์ดแล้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 ว ในยกที่หนึ่ง อีอ๋อมชนะนะโอ้ยแมนคุณน้องอ๋อมชนะ ยกแรก อ๋อมได้น้ำหนึ่งแก้ว
เอามา
เกมทายคำถามต่อไป ใครทายถูกได้นมหนึ่งแก้วนะครับ โอ้ยมึงเสียนยากอะฮะ ทะเบียนรถปิกอัพคันนี้ มีเลขกี่ตัวครับ
ห้า
ฮะ
ห้า
มา
ห้า
เหรอ
สี่
เหรอ
สี่
แม่
สี่
ฮะโอ้ยไปถามก่อน
สี่
เลขน้ำหนาของมันเลขยัง
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
ไก่เคียงอีกไก่เคียงไก่เคียง
เจ็ด
ถูกต้อง อิดได้ อุ้ยกระดุกงับเลย กระดุกมา เลย หิวแห้งเลยนี่ ต่อไป ยกที่สอง
ขอยอมแพ้
เอาใต้แล้วบนนั่นนะ
แพ้
พวกมึงอยากกระจอกไป เคลียร์ลงเดี๋ยว
ที่หุยหาจากเกลือ
ไปเอาสอบมาเสื่อม
ตอนนี้ลินก็ตอนนี้ลินกลมลงแล้ว
เอาไอ้ย่อมแพ้
มา
ขอเกลือนี่
เบิ้งนะพิธีกรสิแข่งน้ำทุ่มนี่
ขอเกลือนี่
เตรียมตัว ระวังเร็ว
ขอน้ำเด้อ
พึ่งแล้ว เป็นไงพิธีกรเร็ว
ไปขึ้น
ทุ่มได้
เดี๋ยวเนี่ยไอพี่มา
เดินไปไหน เดินไปไหนนั่น เพียงไหน
ไอฟิล์มเดี๋ยวกินเหมือนก่อนที่หลังมูซูเถื่อเลยเดี๋ยว ไอออนนี่อื่นน้ำลาย
ถามคำถามย่อมหรือเปล่า
เออ
คำถาม
มีเกลือบ่
หาคำถาม
มีกูชนะเทน้ำเลย เทนมมาเลย
นมเหรอ
อายุ อายุมีคำถาม อายุ
สู้
อายุมีคำถาม อายุเลยตัวนี้มาจากไหน
โอ้โหเก็บได้ก็มาใส่เลย ยอมยัง
รถคันนี้ซื้อมาจากไหน
ยอมยัง ยอมยัง
ยา
ไม่ยอมยกที่สาม
เฮ้ยคำถามอายุ
ว้าว
อายุคำถามไหน
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
บอก เดี๋ยวพี่น้ำนี้
ขอเกลือนี่
แต่มันขึ้นหน่อยๆก็เขา
ขวดมันแบนขวดมันอันนี้ให้ขวดมันโซ่
ขอเกลือหน่อยครับพี่
เตรียมตัว
อย่าเพิ่ง
ยกที่สาม เริ่ม
อ้าวมึงยิงเด็กนะมึงยิงเด็กโอ้ย
กินแบบบอกว่าคุย
คนแพ้
โอ้ยเผ็ด มาเลย
มันเอาจากกอก
เอานมมานม
เฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดเฮ้ยเบิร์ด
บ่หันละบอกมันตีอย่ากินเบิด
เอาแอม
กลัวน้ำดีกว่า ไปเอาน้ำดีกว่า
เอานมมาให้ไอ้
เอาแม่กันเอา
น่าจะกอกไม่เคย ก็น่าจะกอกไม่ใช่ถามเพิ่นเลย เป็นบ่อยพี่เอ็ม แต่บ้านน่าจะกอก
กินอายุก๊อกละ ไอ้เหี้ยแหละ เอากูยอมแพ้
กินไหนเบิร์ดก้อนเขาย่อม ไหนเบิร์ดก้อน
โอ้ย ไงได้บ่ได้ได้อายุ
แม่นจะไหนอ้อนไหน
น้ำแผลบ่แพ้ สู้อยู่บ่
สูอยู่บ่มึงอ่ะ ยอมล่ะ
อ้าว ปากไปก่อน
ปีก่อนพี่ยอมเลยดิ
แค่คำแรกก็เดือดย่อมแล้ว
ใหญ่ที่ก่อนหย่อมบ่อีที่หย่อมก่อนหมูได้คำเดียวหย่อม
บ่ได้คำเดียวหลายคำอยู่ เดี๋ยวย่อม แค่
ไอ้แม่เย็ดนี่พูดก็ไม่เป็นความจริงให้พระทำโทษอย่างหนักนะ
อ่ะเอาอีแพมยอมเหรอ
ผู้ชนะคือ
อ้า โอ้ยบิ๊กคลิปว่าไหนแล้ว
มาปีก่อนมาปีก่อน เอาก่อนเอาก่อนแป๊บเดียว
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
ปิดเตรียมมานั่งก่อนแพม
คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ไปไป ตีมาสูงแห่
เอามานั่งวิธีก่อน
อายุ ควรเอาเกลือมาได้
วิธีก่อนได้ลูก
ปีคลิปก่อนไป
ล้างหน้าก่อน
ไปปีคลิปก่อนไป
โอ้ฉันต้องการเกลือ
การแข่งขันของเรา จบชิ้น ด้วย ชัยชนะของ น้องออม คนที่หน้าตาดีที่สุดในกลุ่ม
คนนี้ใส่เหี้ยที่สุดในกลุ่ม
ขอเกลือเลยบ่
อ่ะ จบ ผู้ชนะของเราคือน้องออมนะครับอาเย่ดีใจอ่ะ ก็ขอฝากช่องอิฐยุทำไปเรื่อยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์พวกเรา
กดแชร์
กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
บอกอีทของไอริโออะไรนี่
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราจะลงทุกวันที่อยากลง ถ่ายวันไหนลงวันนั้น ไม่ถ่ายก็ไม่ได้ลง โอเคครับ
ขอเกลือหน่อย
เจอกันบ๊ายบายคลิปหน้านะครับ
ขอเกลือหน่อย